ตอนมืด
แล้วมันมันจะมายังไงอะ
รอดูพี่เฟิร์สอะ
ตัวใหม่มันจะมาไงวะ
อันนี้
อันนี้พี่รู้ปะ
ไม่รู้ว่าทำไงถึงได้ <coughs> พี่บาส stream ในทวิต
ใช่น้อง
นี่ไงช่องที่เราหล่อมาแล้ว
Yes
เฮ้ยแป๊บนึงนะ น่าใช้รหัสหลักเล่นไม่ได้ดูทรงแล้ว แรงน่าจะสูงควาย ตัวน่าจะระเบิดสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคน เออ เฮ้ยแอปแดงมันแจ้งเตือนไวจังวะ สวัสดีแฮมทาโร่ครับผม
ขออนุญาตกดติดตามนะครับ
อุ้ยขอบคุณครับผม
ขออนุญาตกด
สวัสดีบัสสวัสดีพันมีครับผมสวัสดีครับสวัสดีหายไปไหนเมื่อวานโอ้โหผมไม่สบายครับผมไม่สบาย ดีครับพี่บัสคิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันครับ
พี่บาส stream แอปอะไรอะแอปแดงเหรอ
ไม่สองแอปเลยทวิตกาแดง
ทวิตทวิต
มาไม่เป็นเวลาเลยพี่ไม่คือเพิ่ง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 ดีขึ้นครับเพิ่งดีขึ้นเลยมา มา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  สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทวิตชื่ออะไร
จริง จริงครับพี่ชายผมไม่สบายอะ
พี่พี่ดอยโปรกันหน่อยเลย
จริงครับผม
พี่ดอยโปรกันหน่อยเลยพี่
ฮะ ติด FiveM ได้เลยก็ส่วนหนึ่งครับผมก็พงฟาร์มแป๊บนึงนะขอ warm แป๊บนึง เสียเส้นอยู่ตอนนี้ มันไม่ฟาร์มให้ดูเลยไม่ไม่คือมันตอนนี้คอมผมแปลกๆอ่ะมัน มัน stream แล้วแบบ
Match found.
stream FiveM แล้วมันกระตุกอะครับ กูเห็นฟาร์ม FiveM แต่ว่าไม่คือคือคือมันฟาร์มแล้วมันกระตุก แบบเวลา stream อะดีครับพี่ขอสี่แปดชั่วโมงครับอือหือ
Deathmatch. Warm up.
User joined your channel.
เอางี้เล่นโง่โดนด่าปะพี่บัส
ด่าหมดน้อง
โอ้โห
<laughs> เฉียวไม่ด่า
They look like us, but are they us?
นี่ดีกว่า ผมผมให้รุ่นใหญ่เฉิดดีกว่า
สวัสดีเฟลกครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
So many questions.
Fight!
Keep it cool. That's how you survive. Oh!
เฮ้ยเยี่ยมันคมจังวะ
ไม่ไม่ว
เหี้ยมันยิงกูไส้แตก
วาโล bug ป่าวะพี่ผมว่าวาโลมัน bug เว้ย
ชิวน้องเขาเขาเขาวัดกันจบเกมว่าใครได้สี่สิบคิวเอสี่สิบคิวก่อน
ชัวร์ กูดูทรงแล้ว
แล้วกูไม่ได้เล่นสองวันเหมือนคนเสียเส้นอะตอนนี้
แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งจับได้แต่พริกกับชีสเนี่ยไอ้สัตว์ สวัสดีครับผม
Variable removed. Oh! Oh!
โอ้โหร้อยยี่สิบ โอ้ ที่นี่คมนะ มันคมอย่างวะ เฮ้ยสภาพนี้คือพวกมึงดูแลตัวเองนะ ดูจากการยิงกูแล้วตอนนี้
แล้วพี่เล่นสองไม่ได้เล่นสองวันพี่เสียเส้นแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วมันจะเป็นไงเนี่ย
ชิวน้องชิวไอ้เหี้ย โอ้ กูกูว่ากูกูว่ามันน่าจะยิงแม่นไปหน่อยอะพวกมันนะ
เดี๋ยวผมเอง
เนี่ยดูดิที่มันหัวแตกหัวแตกไอ้เหี้ยพ่องตายไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ พ่อมึง
ขนาดไม่เล่นสองวันนะเว้ย
Enemy down.
ชิวชิวชิวพี่เอาฮะ ผมหลุด
Terminated.
ไปยี่สิบคิวแล้ววะ ทำมาสวดหัวกูดัก
เฮ้ยเริ่มมา
สิบสามตัวห่างกับมันสิบตัวเดี๋ยวกูเอาให้ดู ไม่ยากขนาดนั้นเกมเนี้ย แม่กูอยากทุบเมาส์อะตอนนี้
ติ
ไม่ยากขนาดนั้นไม่ยากขนาดนั้น
ทำเป็นประจำใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอกเป็ด
อี
มันก็มีทรงอยู่มีเชิงอยู่
โอ้
That's done.
Ten kills remaining.
Deleted.
มันกดไปสามสิบสองตัวแล้ววะ ถึงแล้ว
Oh! One down.
Five kills remaining.
เออไลฟ์หมุนนะพี่
ใช่เหรอ
Ah! Oh!